กราบองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ โดยมีองค์ปฐมเป็นประธาน และพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในอนาคต หลวงพ่อปาง หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ พระอริยสงฆ์ พระอริยบุคคล เทวดาทั้งหลาย รวมถึงท่านอาจารย์ดร.โรจน์ ดิฉันนางวรรณภาคุ้มชนะ หมายเลขพระอริยะ 67-06-118 โดยมีผู้แนะนำเข้ากลุ่มนิพพานชาตินี้คือคุณแม่บุญธรรมของดิฉันเอง ชื่อนางสุภาพรสังเงิน ดิฉันสำเร็จพระโสดาบันโดยใช้เวลา 14 วัน พระสกิทาคามีมรรคโดยใช้เวลา 28 วัน พระสกิทาคามีผลโดยใช้เวลา 14 วัน และได้เลื่อนขั้นจิต เป็นพระอนาคามีมรรคโดยใช้เวลา 21 วัน ตั้งแต่แรกเริ่มดิฉันมีคุณครูปัยรัตน์รวมศิลป์เป็นครูผู้สอนและได้อยู่ในห้องปฏิบัติกับท่านจนถึงณปัจจุบัน ท่านจะรู้เสมอ และจะเป็นผู้คอยดูแล ช่วยเหลือตลอดมา และที่สำคัญดิฉันจะมีคุณแม่ที่ท่านสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลแล้ว ช่วยสั่งสอนมาตลอด ในการสั่งสอนนั้น คุณครูได้สั่งสอนตั้งแต่แรกเริ่มให้จับภาพพระโดยไม่ต้องฝืน ตั้งแต่ตื่นเช้ามาทำสมาธิอย่างน้อย10 นาที ตอนช่วงเช้าก่อนลุกจากที่นอน รักษาศีลห้ารวมถึงกรรมบถ10 สมัยก่อนปฏิบัติ ดิฉันเป็นคนที่ดื้อเงียบและก็ดื้อมาก ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่ท่านเลย หรือใครก็ตาม จะนึกถึงแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ถ้าไม่ได้เห็นด้วยตาเอง ก็ไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น แต่วันนั้นวันที่มีความทุกข์มากในจิตใจ ทุกข์ทั้งกาย ทุกข์ทั้งใจ คนแรกที่นึกถึงก็มักจะเป็นแม่ท่านเสมอ ในวันนั้น ท่านได้บอกกล่าวดิฉันว่าเข้าปฏิบัติธรรมด้วยกันไหมลูก ดิฉันวันนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลย และกดเข้าไปพร้อมปฏิบัติธรรมโดยทันที สมัยก่อนนั้นตอนที่ท่านบอกให้ฟังหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ท่านเทศนาธรรมะ ดิฉันบอกตามตรงว่าฟังอย่างไงก็ไม่เข้าใจ คิดในใจว่าแม่ท่านฟังอะไรของท่าน ทำไมท่านฟังรู้เรื่อง แต่ทำไมเราฟังอย่างไงก็ไม่รู้เรื่อง และไม่เข้าใจอะไรเลยสักอย่าง พอได้เข้าปฏิบัติธรรมะ สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล การที่หลวงพ่อท่านเทศนาธรรม ปัจจุบันนี้ทำให้มีความสุขมาก หัวเราะสนุกสนานชอบ และทำให้จิตใจสงบเป็นอย่างมาก และในช่วงเดียวกันร่างกายที่ทรมานนี้ ที่เกิดด้วยอุบัติเหตุนั้น ก็ไม่มีความเจ็บปวด ดิฉันไม่ได้ยึดติดกับสิ่งสิ่งนี้ จากอาการที่เคยเจ็บปวดทรมานแบบมากที่สุดในชีวิต เท่าที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ก็ไม่มีเหมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น มาเลยมันเบาสบาย จิตใจสงบเยือกเย็น ไม่เป็นทุกข์อะไรทั้งนั้น รู้สึกปลอดโปร่ง และปล่อยวางมาก ในวันนั้นดิฉันได้รับประทานปูและรู้ในวันเดียวกันว่าตัวเองแพ้ปู ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นอาการแพ้ที่หนักมาก ได้ไปหาหมอและท่านให้ยาแก้แพ้มาทาน ท่านกล่าวว่าถ้าเริ่มหายใจไม่ออกต้องไปโรงพยาบาลโดยทันที ดิฉันมีอาการคันทั่วไปทั้งร่างกาย หน้าทั้งหน้าบวมไปหมด หลังจากที่ได้กลับมาถึงที่พักต่างอากาศ ก็ทำการชำระล้างร่างกาย อาบน้ำให้สะอาดและคิดในใจว่าอย่างน้อยก็ล้างร่างกายให้สะอาดแล้ว ตอนนี้ลูกพร้อมแล้ว ละสังขารนี้ แล้วนะท่านพ่อ ลูกพร้อมที่จะตายแล้วนะ คะ ช่วยมารับลูกไปพระนิพพานด้วยนะเจ้าคะ หลังจากนั้นก็พาร่างกายตัวเองไปนอนรอความตาย ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง ก็รู้สึกเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในวันเดียวกัน นั่นเองที่ดิฉันรับได้ในสังขาร ตัวเองที่ทุเรศ ที่มี อาการผิดรูปผิดร่าง ไปด้วยอุบัติเหตุดิฉันได้มองไปที่มือที่พิการจนผิดรูปร่าง นั้นแล้ว ก็ได้กล่าวคำว่า ช่างมันถึงมันจะไม่สวยไม่งาม เราจะไม่ขอให้คุณหมอผ่าตัดเพิ่ม ให้มันจะกลับมา เป็นดังเดิมอีกต่อไปแล้ว เราจะปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนี้ เพราะ ว่าถ้าเราตายไป สังขารนี้ ก็เอาไปกับเราไม่ได้ ก็ปล่อยให้มันไปเป็นอย่างนี้แหละ มันจะเจ็บ มันจะปวด ก็ปล่อยมัน มันเป็นเรื่องของกายเรา ไม่เป็นอะไร อีกไม่นานเราก็จะกลับบ้านเราแล้ว และ ได้นึกถึง เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาทั้งหลาย ดิฉันขออโหสิกรรมให้ทุก ท่านทุกอย่าง และบอกท่านว่า นี่แหละนะ เราคงทำกับท่านมามากกว่านี้ ดิฉันยินดีรับความเจ็บปวดนี้ และขออโหสิกรรมให้ท่านอย่างสุดจิตสุดใจ หลังจากที่พูดคำนั้นสิ้น พอตื่น ขึ้นมาตอนเช้าก็ได้เห็นประกาศว่าได้ยกระดับจิตเป็นพระอนาคามีมรรค กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณครู โดยเฉพาะท่านอาจารย์ดร.โรจน์ที่ได้ตั้งกลุ่มนิพพานชาตินี้ และขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังคลิปนี้ เพื่อที่จะได้ยกระดับจิตของตัวเอง และทุกท่านที่ยังมีความสงสัยในการฝึกปฏิบัตินี้ กราบขอบพระคุณอย่างสุดจิตสุดใจค่ะ